ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ Reaction นะครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ของ WayV นะครับทุกคนก็คือ ตอนนี้เป็นเวลาตี 3กว่าเลยทุกคน ฟังไม่ผิดจ้ะตี 3กว่า ซึ่งตอนแรกเราก็กำลังจะนอนแล้วเนาะก็คือแบบจะนอนแล้วเพราะมันตี 3กว่าแล้วก็ใช่ปะทุกคนก็คือแบบมันอ่านนิยายจนเพลินก็คือ เตรียมตัวนอนแล้วสักคือแบบก่อน พูดอะไรเนี่ยก็คือก่อนจะนอนเนี่ยก็คือแบบเอาโทรศัพท์มาถ่ายเล่นก่อนเว้ยแบบเล่นไปเล่นมา เห็นแจ้งเตือนของ YouTube ของ SM ก็เลยแบบ teaser WayV เหรอ คือเราไม่รู้ว่า WayV comeback วันนี้หรือว่าอะไรเนาะแต่ว่าเราเห็น teaser มาแล้วหนึ่งอันก็คือคิดว่าเป็น teaser อีกอันหนึ่งก็เลยแบบลองกดดูเอ้า มันเป็น MV ซึ่งยังไงคะเป็น MV ก็คือเราจะมาทำ reaction กันค่ะทุกคนก็คือ ถ้าถามว่าเรา main ใครในวงนี้นะทุกคนคือเราไม่ได้รู้จักทุกคนเลยเว้ยคือเพื่อนเราอะติงวงนี้อยู่แต่เราก็คือได้ยินผ่านรู้จักกันผ่านมาบ้างแล้วก็คือหนึ่งแล้วก็คือเรารู้จักเต็นอยู่เนาะทุกคนเนาะสองก็คือ ลูคัส คือ teaser คืองานดีมากรูปปล่อยมาคือตายค่ะตายได้คือตายฟาดแล้วฟาดอีกค่ะ SM คือฟาดเลยค่ะรอบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำใช่เราจะมาทำ reaction ตอนตี 3มันก็จะแบบอองอองเออเออแล้วก็หวีดดังมาได้พูดดังมาได้เพราะว่าที่บ้านนอนหมดแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะทุกคนนะ ถอดเสื้อคือดีมาก เอาลูคัสเอาลูคัสใช่ลูคัส ชีตาโปน โอ้ตายค่ะ สายตาคือตายค่ะ ไม่รอดแล้ว จริง ไม่ตื่นแล้วพรุ่งนี้ตาย เต้นผมยาวคือดีนะทุกคนเต้นผมยาวคือแบบ โอ้เลิศ โอ้ my god โอ้ my god ไม่ได้เลย ทุกคนคือ เปลืองเนื้อเปลืองตัวมากทุกคน MV นี้ อ๋อนี่วินวินปะเอา วินวินปะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะอ๋อนี่ลูคัส โอ้ my god ผมคือดีผมน้ำเงินคือใครคะดีมากชื่ออะไรคะ โอ้ น้ำเงินเมื่อกี้คือดีมาก เสื้อเปิดเสื้อเปิดจ้ะเป็นเสื้อเปิดฉันเห็นนะฉันเห็นเลย หล่นเสื้อไม่ใช่ผมน้ำเงินคือดี อ้าวโอ้ my god ลูคัส ฆ่าได้ฆ่าจริง มีคนตายแน่รอบนี้อ่ะ โอ้ my god กล้องมุมต่ำกล้องเสยอ่ะทุกคนแบบโอ้ my god รอดเหรอไม่รอด โอ้โอ้ my god โอ้ my god ใครอ่ะดีมากเลย โอ้ผมน้ำเงินคือดีดีจริงๆโอ้ชิตพลคือดำเนี่ยอ้าวชิตพล โอ้ my god ตาย รอดเหรอไม่รอด ตายค่ะ โอ้ปีก งานปีกคือดีอ๋อ my god ทุกคนจากลูคัสไม่ได้เลยอีจะตาย เอาเบรกเดนเต้นว่ะ เต้นคืองานเด่นคือให้เลยเว้ยคือ เต็ม10ไม่มีหักแม่ ดูสิ โอ้นี่ใคร ดีมากคนนี้คือใครคะ โอ้ my god งานดีโอ้ my god ดีไม่ไหวแล้วไม่ไหว วินวินป่ะเมื่อกี้วินวินน่าจะวินวิน เนี่ยวินวินป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะคุณอยู่ เต้นคือดีพูดได้อย่างเดียวว่าดีเต็ม10ไม่หัก อ๋อ ผมน้ำเงินคือแบบ มันเกินคำว่าดีทุกคน โอ้ my god อ้าวตายค่ะ ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าจริงๆรอบนี้ โอ้ลูคัส โอ้สายตา โอ้ my god โอ้ my god เมือง โอ้ทุกคนเมืองเป็นตัว V ป่ะถ้าเราดูไม่ผิดใช่เพราะตัว V เมืองก็เป็นตัว V เฮ้ยเก็บรายละเอียดดีอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องขอดูอีกรอบนึงทุกคน ขออีกรอบนึงทุกคนคือ เมื่อกี้คือโมเตวีดลูคัสคือไม่ได้ฟังเพลงอะไรแล้วรอบนี้เราจะตั้งใจฟังเพลงเราสัญญา ว่าเราจะตั้งใจฟังเพลงเราจะโฟกัสลูคัสให้น้อยลงโอเคนะคุณ ไป แต่ผมน้ำเงินคือดี จำไว้ว่าตั้งใจฟังเพลงนะทุกคน ตั้งใจฟังเพลงจำไว้ ตาย ดีมาก ดีมาก เออดีมากทุกคน ตั้งใจฟังเพลง มันตั้งใจไม่ได้เลยทุกคน No Oh my god มันดี ใช่ไหมล่ะ อ๋อ ฉากเมื่อกี้ ตายค่ะฉากขึ้นจากน้ำเมื่อกี้ หล่นเนี่ยกำแพงไหนจะเป็นตัววีตัววีตัววีหมดเลย โอ้เอ้ยแม็ก พ่น หล่นนี่หล่อ ผมน้ำมันคือหล่อ เฮ้ย ไม่รอดตายใครรอดคะไม่มี โอ้สันกามทิตพล อือหือ ไม่ไหวอ้าว นี่ชอบจังหวะนี้มากเลยนี่สำหรับนี่ชอบจังหวะนี้มากเลยนะ มันเลิศนะแบบ ในผับอะแกต้องมีจังหวะนี้เว้ย เนี่ยใครอ่ะทุกคน ดูสิ โอ้ my god โอ้ มีคนหนึ่งชื่อเหยินเหยินใช่ปะไม่ผิดอ่ะ ใช่ปะวะ อ๋อนี่วินวินเนี่ยเลย แต่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมีคนหนึ่งชื่อเหยินเหยินเว้ย มั้งแหละน้องเพราะว่าเราเคยเห็นเพราะเราพูดถึงเหยินเหยินอยู่ด้วย ถ้ามีเตน สมมติไม่ใช่สมมติสิมีเตนมีลูคัส มีวินวิน มีเหยินเหยินแล้วมีใครอีกวะ เหยินเหยินจำไม่เหยินเหยินอยู่วงนี้ใช่ปะเพราะว่า ใช่แหละเราเคยยินเพราะเห็นไหมมันเป็นตัววี โอ้ โอ้ยอย่าดูแบบนั้นอย่ามองแบบนั้น โอ้ยอยากโดนเตะเมื่อกี้อยากโดนเตะลูกเมื่อกี้คืออยากโดนเตะเลยอ่ะเนี่ยทุกคนเมืองเป็นตัววี ทุกอย่างมันดีหมดเลยเฮ้ยคือเก็บรายละเอียดดีมากแต่ละฉากเปิดมาฉากแรกก็มีวีตรงตรงรอยเป็นรอยสักตรงนี้อ่ะเป็นรูปตัววีอยู่ถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ทุกฉากทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีตัววีหมดเลยคือมันดีมากเลย SM นางทำดีนะเว้ยเอาดีๆ เอาไงทุกคนคือมันดีมากเลยทุกคนคือ MV นี้ทำมาคือ มาเพื่อฆ่าให้ลูคัสมาเพื่อฆ่าทุกคนคือเปลือยหมดเลยค่ะไม่ใช่แบบยังไงทุกคนคือเปลืองเนื้อเปลืองหนังหมดเลยค่ะทุกคนคือโชว์หมดเลย ซึ่งเป็น MV ที่คืนกำไรให้กับติ่ง คืนกำไรให้กับติ่งกับคนที่อยู่ด้อมนี้มากทุกคนคือแบบ SM หล่อนต้องการคืนกำไรให้ทุกคนใช่ปะเพราะว่าหล่อนได้กำไรเยอะแบบนี้ใช่ปะ คือมันดีทุกคนอ่ะดูสิถ้าใครดูแล้วแบบไม่กรีดตายหรือไม่ดิ้นตายฉากลูคัสอ่ะ เอาดีๆสายตาแบบนั้น คือไม่ได้นะเว้ยคือดีมากทุกคน ก็คือ เอาล่ะทุกคน มันก็ดึกมากแล้วนะทุกคนนะก็คือเดี๋ยวเราก็จะต้องไปนอนละแต่เพลงคือดีมากทุกคนก็คือใครได้ฟังคือช่วยกันปั่นวิวนะทุกคนเนาะคือกระแสวงก็ดีอยู่แล้วค่ายก็โปรโมทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคก็โอเคเนาะ แต่ในสิ่งนั้นคือลูคัสคือ นายแน่มาก เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนเนาะก็คือแบบ เดี๋ยวสิก่อนจะไปทุกคนเราก็ฝาก กดไลค์ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะทุกคนเนาะเพื่อจะได้ดูคอนเทนต์ต่างๆของเราก็คือคอนเทนต์เราก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็คือ reacting ต่างๆนี่แหละสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย
Five, 4, 3, 2, stop. Rewind. Turn back time. Stop. Rewind.